แล้วอาจารย์ตั้งนะโมสามจบนะครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็จุดเลยนะครับ เขมิกาจั
สวัสดีครับสวัสดี
บนักกรชัยไว้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ท่านผู้ชมครับ
อะระหะโต
วันนี้เราอยู่ที่
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจุดเลยครับ
ร้าน รถแทรกเตอร์นะครับ นี่ครับก็
พุทโธสุปุตติยานโนธัมโมโรกุตโรวโรสังโฆมังคโรจาอิจิตังรัตนังปยังเอตัสสะอนุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจานะสันตุสัทธสถีภวตุเต
บวงสรวงร้านนะ
ของชัยรั่น9 ครั้งรับฤกษ์มงคลมหัทโนแห่งฤกษ์9 ครั้ง กระดิ่งคล้องสั่นตามไปเลย แล้วจุดธูปนะครับ9 ดอกนะครับอธิษฐานจิตจุดให้ทาน19ด้วยนะจุดให้ทานด้วย
ก็ทำพิธีบวงสรวงร้านนะครับเป็นประจำ
ต่ออันเทียนใหญ่ได้เลยนะไปต่อเทียนใหญ่ได้เลย
ปีนะครับ สิ้นปี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแค้วคาดธัมมังแค้วคาดสังฆังแค้วคาดศัตรูภัยพานวินาศสันตุนะกาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรกนาคมโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะเวเนเต ทากาโรสีสากิยมุนีโคตโมยกันเนยกาโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานะมามิหัง ผู้ขอกราบราธนาหลวงพ่อพุทธโสธรจงลงมาข้อกรำในวันนี้เถิด พระมหาอุปคุตโตพระมหาอุปคุตตังพระมหาเถโรข้าพเจ้าขอราธนาพระอุปคุตเจ้าจงลงมาป้องกันมารทั้งหลายที่มาจะทำรายงานในวันนี้เถิด อุกาสะวันทิตวาภูปาทังอัญชริงข้าพเจ้าขอยกวอนอัญชรีเคารพรักคุณครูท่านผู้เฒ่าแก่เก่าก่อนโบราณและปัจจุบัน ครูพระเรศครูพยันครูว่านครูยาครูตำรับครูตำราครูพระเวทครูพระมนต์ครูพระดลครูพระกถางครูนโมกขอและกกาพร้อมทั้งอักขระขอมและไทยครูพักรักจำทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ร่ำเรียนมาจนครบหมดขอให้คุณครูทั้งหลาย จงปรากฏสู่สถานที่มงคลแห่งนี้ด้วยสิทธิประสาทพรในการทำพิธีในวันนี้ให้มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลในสถานนี้อะทังปสิทธิเม โอมประเมสการามองกานิสมรังภมเรสยามภูปาวิสนุยายมาโทรูปัมธรมายิขันนังยาวายราคมรันตินันนมันเตมันเตยกรังโทวาจาตาทยมกรารมรากัสสรวะปฏิตังสังโฆปกโรทิยมตาญัง โอมศรีคเนสยะนะมหานโอมศรีคเนสยะนะมหานโอมศรีคเนสยะนะมหานของชัยลั่นเก้าครั้งรับครูบาอาจารย์เทพประสิทธิ เก้าครั้ง ต่อไปแม่ธรณีเรามาอยู่ฝั่งนี้ เราจะภาพกำลังจุดเทียนธูปเปิดแม่พระธรณีนะ การเปิดแม่ธรณีนี้นะครับก็เปิดให้เทพยดาทั้งหลายเสด็จลงมาอำนวยพรชัยทั้งทุกภูมินะครับการทำพิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวก็จะโมทนาบุญให้กับดวงจิตดวงญาณทั้งหลายที่ติดที่ค้างที่ยังไม่ได้รับบุญนะฮะ ข้าแต่แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าค่ะเมื่ออยู่แล้วขอแม่เปิดแม่พระธรณีให้เทพทั้งหลายเสด็จลงมาอำนวยพรชัยในสถานที่แห่งนี้ร้าน หจก.เขมิกานะครับใช้ทั้งรถจิตขายแทรกเตอร์นี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงออกมาอำนวยพรณบัดนี้เถิดณกุกุสันโธมหิทธิโกมหิทธิโสสหัสเนโตเทวินโททิพะจุกุวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกวิทูลใครปิดไว้กูจะเปิดใครผูกไว้กูจะแก้กูจะแก้ด้วยนะโมพุทธายะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดฟ้าเปิดดินเปิดแม่พระธรณีเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณการบัดนี้โอมศิวะนารายณ์รูขอเบิกฤกษ์เบิกชัยขอท่านเท้าไทยสิ่งใดอันประเสริฐณศิวะนารายณ์ขอบารมีแม่พระธรณีเบิกธรณีสารณการบัดนี้ลูกจะขอทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงเจ้าทุ่งเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาอีกทั้งพญายมในราทั้งหลายจงมาสิทธิประสาทพรให้กับเจ้าของที่อยู่ณที่นี้โอมประสิทธินารายณ์ลูกขอเบิกชัยเบื้องบนขอเปิดถึงสี่ทิศแปดทิศจงมาจุติที่ข้าพเจ้าทำพิธีในการบัดนี้เถิด ของชัยลั่น21ครั้งรับแม่พระธรณีเปิด
ถ่ายไว้เพิ่นนำเพราะว่าผมสิไปโพสต์ไว้ถ่ายแล้ว
สัพเพสังฆาพรามปัตตาปาเจกานันจะยังพารังอรหันตานันตเตเทนาราภังพันธาริดาปาโต เมื่อเทพยดาทั้งหลายอิ่มหนำเป็นปีโภชนาอาหารนี้แล้วลูกขอลาเครื่องนี้เป็นยาปริมัติเพื่อเป็น ยาชูกำลังเพื่อเป็น สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตนี้ให้ชีวิตตลอดปี 2565 นี้เจริญรุ่งเรืองไปทั่วขวบปีเธอสะสะเสสังมังรังโอมมัสสะพุทธินเทวาพุทธาเทวังเทวา ยาจามะยาจามะยาจามะของชัยลั่น9 ครั้งนะลาเครื่องสังเวยสังเวย จบวิธีนะครับก็ลาเครื่องได้นะครับก็เอาข้าวใส่จานสักหน่อยกลับสักนิดนิดหน่อยผลไม้บ้างขนมบ้างเอาไว้หน้าบ้านสักหน่อยนะครับจุดธูปหนึ่งดอกนะครับให้ จิตญาณทั้งหลาย นะครับก็เก็บอาหารได้เลยนะครับใครจะกินน้ำหัวหมูเป็ดหัวไก่ นะครับข้างล่างก็ลาแล้วนะเก็บได้เลยข้างล่างข้างล่างให้บริวาร มีไก่
โอเคครับผม
เก็บเข้าบ้านเลยเดี๋ยวเก็บถาดให้อาจารย์ด้วยนะใส่ล้างใส่ถุงให้อาจารย์จบวิธีวันนี้ร่ำรวยร่ำรวยกันนะ
มาแล้วครับผม